เจอคนหล่อหน้าเหมือนตรงตรง ฉันนี่ลุ่มหลงเธอเรื่อยมา ทรงผมตั้งละไม่อยู่เลยนะ เพื่อนฉันใจกล้าลองจีบดู จะทำยังไงฉันไม่มีเงิน จำต้องอยู่เธอรอสักครู่ ถ้าเขาชอบฉันจะกรีดลั่นให้ดู พูดจริงไม่ขู่นะเพื่อนเอ๋ย คนหล่อซื้ออาหารสุขภาพ ฉันนี่ทราบก็เทียบเช่นเคย หากเธอมีใจก็ยกให้ฉันเลย สนุกจังเลยเพื่อนก็เชียร์ลั่นห้าง ปังมากเลยเธอ อยากจะเจอหน้าเขาทุกครั้ง คอนเซ็ปต์ของฉันมันสวยเสียจัง สตุ้งสตางค์ฉันจะมอบให้เธอ สุดเฉียบว่าก็โชคดี คนหล่อซื้ออาหารสุขภาพ ฉันนี่ทราบก็เฉียบเช่นเคย หากเธอมีใจก็ยกให้ฉันเลย สนุกจังเลยเพื่อนก็เฮลั่นห้าง ปังมากเลยเธอ อยากจะเจอหน้าเขาทุกครั้ง คอนเซ็ปต์ของฉันมันสวยเสียจัง สตุ้งสตางค์ฉันจะมอบให้เธอ ปังมากเลยเธอ อยากจะเจอหน้าเขาทุกครั้ง คอนเซ็ปต์ของฉันมันสวยเสียจัง สตุ้งสตางค์ฉันจะมอบให้เธอ สุดเฉียบว่าเขาโชคดี รูปร่างเธอนี้ทำให้ฉันฝันถึงเธอ